ประเทศไทยมีการส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง ตามแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC โดยมีท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นท่าเรืออุตสาหกรรมน้ำลึกแห่งเดียวในประเทศไทย เป็นหนึ่งในโครงการหลักของแผนดังกล่าว โดยปัจจุบันท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 1 และ 2 มีผู้ประกอบการท่าเรือทั้งสิ้น 12 ราย แบ่งเป็นท่าเรือสาธารณะ 3 ราย ท่าเรือเฉพาะกิจ 9 ราย และกำลังก่อสร้างท่าเรือมาบตาพุดระยะที่ 3 โดยมีแผนเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช 2569 เป็นต้นไป เพื่อให้การบริหารจัดการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ กระทรวงอุตสาหกรรม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ บังเกิดประโยชน์แก่ทางราชการและประเทศชาติสูงสุด จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้ ความชำนาญ และมีประสบการณ์เข้ามาบริหารจัดการในเรื่องนี้ บริษัท MarineThai Group จำกัด ผ่านการคัดเลือกและได้รับความไว้วางใจจากการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ ให้เข้ามาบริหารจัดการท่าเรือในลักษณะ Outsourcing เป็นระยะเวลา 10 ปี เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. 2563 เป็นต้นมา โดยมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการ 1. บริหารท่าเทียบเรือด้วยระบบ Port Management Information System หรือ PMIS และอำนวยความสะดวกในการเดินเรือด้วยระบบ Vessel Traffic Management System หรือ VTMS 2. ดูแลบำรุงรักษาร่องน้ำให้มีขนาดตามมาตรฐานที่กำหนด 3. ดูแลรักษาสาธารณูปโภคทางน้ำ เช่น ทุ่นไฟจราจรทางน้ำ เรือตรวจการ 4. ดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกทางบก จัดการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ 5. รักษาระบบบริหารคุณภาพ ความปลอดภัย และการจัดการสิ่งแวดล้อมตามระบบ ISO 9001 ISPS Code และ ISO 14001 6. ร่วมกิจกรรมมวลชนสัมพันธ์ 7. รายงานผลการดำเนินการของกนอ รวมถึงผลการปฏิบัติงานบริษัท MarineThai Group จำกัด ตลอดระยะเวลาเกือบ 3 ปีที่ผ่านมา บริษัท MarineThai Group จำกัด ได้เข้าทำการบริหารจัดการท่าเรือ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดด้วยดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่พึงพอใจเสมอมา นอกจากนี้แล้ว บริษัทในเครือ MarineThai Group ยังมีงานบริการด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจการท่าเทียบเรือ นอกเหนือไปจากขอบเขตงานของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้แก่ งานบริการสำรวจความลึกหน้าท่าเทียบเรือ และความลึกร่องน้ำ งานบริการขุดลอก บำรุงรักษาร่องน้ำทางเดินเรือ หน้าท่าเทียบเรือ แอ่งจอดเรือ และหลักผูกเรือ งานตรวจสภาพท่า สำรวจความแข็งแรงหน้าท่าเทียบเรือ งานบริการรับส่งน้ำ อาหาร และรับกำจัดของเสียจากเรือเดินทะเล งานบริหารระบบจราจรทางน้ำ บริการให้เช่าสถานี AIS แบบ SML งานบริการสถานะทุ่นเครื่องหมายทางเรือ และระบบอุตุนิยมวิทยาทางทะเล งานบริการระบบไฟนำร่อง ระบบช่วยเหลือเรือเข้าออกท่า Ship Berth Aid System ด้วย laser docking งานให้บริการเช่าล้อมบูม กำจัดคราบน้ำมัน และขนถ่ายสินค้าในทะเล รวมไปถึงงานให้คำปรึกษา ออกแบบก่อสร้าง บำรุงรักษา หรือซ่อมแซมท่าเรือ วางแผนระบบรักษาความปลอดภัยท่าเทียบเรือ วางแผนการนำเรือ และนี่คือผลงานและขีดความสามารถของบริษัทในเครือ MarineThai Group ที่พร้อมจะช่วยเหลือ สนับสนุน ผู้ประกอบการทั้งหลาย ในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับท่าเรือ พาณิชย์นาวี และอุตสาหกรรมทางทะเลต่างๆ ได้เป็นอย่างดี